อ่ะน้ำครูอ่ะ 笔笔书书书包书包อ่าโอเคอ่ะแล้วตอนนี้ครูจะถามอ่าเพราะว่าเราเรียนละใช่ไหมอ่าถามคำถามนะคะอืมลองอ่ะ小心怡อ่ะ请อ่ะฟังดีๆค่ะอ่ะ请听好这是什么
这是笔。
อ่าถูกต้องอ่ะ这是谁的笔
这是老师的笔。
เก่งมากอ่ะ老师有几支笔
老师拿着支笔，
几几支
个子
一二
二。
二二เราต้องอ่านว่า两อ่ะเอาใหม่คะ
老师，
老
我
老师
老师拿着笔，
有两
有两
支
支笔。
อ่า老师有两支笔อ่ะถูกไหมคะอ่าโอเคเชิญนั่งค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับคุณครูจีนอีกท่านหนึ่งค่ะที่มาสอนภาษาจีนให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลแม่ลาน้อยค่ะคุณครูมีชื่อว่าคุณครูเฉินสุยถิงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณครูเฉินคะมาสอนที่นี่ได้กี่เดือนแล้วคะ
เอ่อประมาณจะสองปีแล้วค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะมาสอนที่นี่คิดถึงบ้านบ้างไหมคะ
เอ่อคิดถึงบ้านแน่นอนค่ะแต่เคยอยู่นี่ก็เอ่อตอนนี้ประมาณสองปีก็มีเพื่อนๆเยอะๆเพราะฉะนั้นก็หายเหงาได้แล้วค่ะ
ค่ะและสำหรับการเรียนการสอนกับเด็กนักเรียนที่นี่ค่ะมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
เอ่อเด็กก็ตั้งใจเรียนแล้วก็มีเอ่อก็อยากเรียนเหมือนกันแต่คือตอนนี้ปัญหาก็คือไม่มีหนังสือให้เด็กเด็กเพราะฉะนั้นก็ยากนิดนึงค่ะเด็กก็บางครั้งก็อยากฝึกน่าจะก็ยากนิดนึงค่ะ
อื ม อ๋อค่ะ ค่ะและสำหรับการเรียนการสอนภาษาจีนนะคะในทุกวันนี้ครูเฉินต้องสอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
เอ่อวันละประมาณสามหรือว่าสี่ชั่วโมงค่ะ
สามสี่ชั่วโมงนะคะและส่วนใหญ่จะเน้นในการสอนในด้านใดบ้างคะ
ค่ะ อ่าส่วนใหญ่คือสอนคำใหม่ก่อนแล้วก็สอนเอ่อสอนไปประโยชน์อ่าสอนพูดอ่าบางครั้งก็เอาเด็กสองคนมาคุยกันเอ่อบางครั้งก็อ่าสอนเด็กเขียนภาษาจีนให้สวยๆค่ะ
ค่ะ อืมค่ะทราบว่าครูเฉินเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้สองปีแล้วนะคะแล้วสำหรับการมาอยู่ที่แม่ลาน้อยนะคะมีปัญหาหรือว่าพบเจออะไรบ้างนะคะอยากจะให้เล่าให้กับท่านผู้ชมฟังบ้างค่ะ
อ่าก็ไม่มีค่ะเพราะว่ามาถึงที่นี่ก็ได้เอ่อคนไทยดูแลเยอะอ่าคนไทยใจดีมากเลยค่ะเอ่อมาถึงโรงเรียนยังไม่รู้จักภายังไม่รู้พูดภาษาไทยแต่คือคุณครูเขาก็เอ่อช่วยแล้วก็สอนด้วยค่ะ
ค่ะแล้วครูเฉินคิดว่าอยากจะสอนหนังสือที่นี่ไปอีกนานไหมคะหรือว่าถ้ากลับไปเมืองจีนแล้วอยากจะกลับมาสอนใหม่อีกไหมคะ
ค่ะก็อยากเหมือนกันค่ะแต่คือเอ่อต้องการคือปีหน้าเมษาต้องกลับละเพราะว่าก็มีเด็กเอ่อนักเรียนต้องไปเรียนที่โน่นเอ่อเมืองจีนค่ะเพราะฉะนั้นอยากกลับไปดูแลเด็กด้วยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือคุณครูเฉินซือถิงค่ะซึ่งเป็นครูจีนอีกท่านหนึ่งนะคะที่มาสอนภาษาจีนให้กับโรงเรียนแห่งนี้นะคะในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณคุณครูเฉินนะคะที่ให้เกียรติร่วมรายการของเราในวันนี้ค่ะ
หมายความค่ะอ่า อ่านี่คืออะไรอ่าแล้วถามว่า这是谁的笔หมายความคือ ถูกต้องปากกาของใครเนาะอ่ะ老师有几支笔ความหมายคือ ถูกต้องปากกาของครูมีกี่แห่งอ่าเมื่อกี้จ่าชินีก็ตอบถูกละแล้วก็เปถูกละอ่าฉันนั่งขอบคุณค่ะอ่า请坐อ่ะ乒乓球篮球篮球排球排球跳绳跳绳。
你好，我叫简心怡，在叶拉诺区政府学校，谢谢。สวัสดีค่ะ หนูชื่อกวินทิพย์ศิริชาติ เป็นนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลแม่ลาน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็สนุกดีค่ะ
ค่ะแล้วทุกวันนี้คุณครูสอนอ่าภาษาจีนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เกี่ยวกับคำศัพท์พ่อแม่ แล้วก็คำศัพท์ที่ใช้เรียกคำนาม แล้วก็ใช้เล่นเกม แล้วก็ฝึกเขียนฝึกอ่านค่ะ
ค่ะแล้วภาษาจีนนี่เขาสอนตั้งแต่ชั้นประถมอะไรคะ
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลค่ะ
หัวหน้าบอกฉัน好，同学们好，请坐下。เอาละนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ ให้นักเรียนทบทวนตัวเลขก่อนนะครับ เลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยให้ท่องเป็นภาษาจีนนะครับ พร้อมๆกันนะครับ一二三。
ค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับคุณครูภาษาจีนอีกหนึ่งท่านค่ะนั่นก็คือคุณครูบุญชัยธาราทิพย์ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณครูบุญชัยคะทราบว่าคุณครูนะคะมีพื้นเพอยู่ที่อำเภอแม่ละน้อยอยู่แล้วใช่ไหมคะอยากจะให้เล่าถึงประวัตินะคะของคุณครูนะคะให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ
ครับครับผมเป็นคนอ่าแม่ลาน้อยนะครับผมชื่อว่าว่าที่ร้อยตรีบุญชัยธาราทิพไพรอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ อ่าจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาบ้านห้วยห้าใหม่นะครับ จบการศึกษามัธยมศึกษาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่คณะครุศาสตร์ภาษาจีนนะครับ
ค่ะและนั่นก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะของคุณครูบุญชัยธาราธิภัยค่ะอยากจะถามถึงความฝันในตอนเด็กๆค่ะ
ครับพูดถึงความฝันนะครับทุกคนย่อมมีความฝันเหมือนกันนะครับแต่ผมมีความฝันว่าอยากจะเป็นครูสอนภาษาจีนนะครับเพราะเห็นว่าประเทศจีนมีอิทธิพลต่อ สังคมโลกในปัจจุบันมากดังนั้นผมมีความพยายามและมุ่งมั่นที่จะเรียนภาษาจีนและในวันนี้ก็มีโอกาสที่เรียนจบภาษาจีนและได้มาเป็นครูสอนภาษาจีนครับ
ค่ะและสำหรับความรู้สึกนะคะต่อการเรียนการสอนภาษาจีนในโรงเรียนแห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงความรู้สึกในโรงเรียนแห่งนี้นะครับผมรู้สึกภูมิใจมากนะครับที่มีโอกาสได้กลับมาสอนในบ้านเกิดของตัวเองนะครับซึ่งพื้นเพของนักเรียนแต่ละคนก็มาจากชาวเขาและเป็นเด็กด้อยโอกาสซึ่งไม่ได้ต่างจากผมตอนสมัยเด็กๆนะครับผมก็เป็น ชนกลุ่มเหล่านี้นะครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้ครูปั๊บนะคะได้ฝากอะไรถึงน้องๆด้วยค่ะ
นะครับถ้าฝากถึงเรื่องภาษาจีนนะครับก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะครับสนใจที่จะเรียนภาษาจีนนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าภาษาจีนมันจะยากก็ตามแต่ถ้าเรามีความพยายามเราก็จะสามารถพิชิตความยากตรงนั้นได้นะครับและอีกไม่นานนี้ประชาคมอาเซียนก็จะเข้ามาอิทธิพลของประเทศจีนก็จะแผ่เข้ามาในประเทศไทยและคนจีนในปัจจุบันก็มีเข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับอย่าคิดว่าเรียนภาษาจีนแล้วไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับเพราะว่าเมื่อมีคนจีนมาเยอะๆนะครับเราจะต้องมีโอกาสได้ใช้ แน่นอนอย่างสักวันหนึ่งนะครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบุคลากรทางการศึกษานะคะที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลแม่ละน้อยมีความภาคภูมิใจค่ะและวันนี้ก็ได้มาร่วมรายการกับเรานะคะต้องขอขอบพระคุณคุณครูบุญชัยเป็นอย่างสูงค่ะ
นะครับอ่าอันนี้ภาษาจีนว่าไงเอ่ย
木瓜。
อ่าถ้าจะบอกว่าฉันชอบกินมะละกอภาษาจีนจะพูดว่าไงครับ
我喜欢吃木瓜。
อ่าเหินห่าวอ่านักเรียนตบมือให้เพื่อนหน่อย น่าเห็นไหมภาษาจีนมันไม่ได้ยากเลยนะครับนักเรียนถ้านักเรียนตั้งใจเรียนนะครับคำศัพท์เหล่านี้ ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนนักเรียนสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเพราะสิ่งเหล่านี้อยู่ในบ้านของเราไม่ได้อยู่ที่ประเทศจีนอย่างเดียวไม่ได้อยู่ที่พม่าอย่างเดียวบ้านเรามีนะครับ
ยุยเปย ฉีลี่ จิงหรีด
好，同学们再见。
ค่ะท่านผู้ชมคะและนั่นก็คือทั้งหมดของรายการการศึกษาสู่ AEC ค่ะและวันนี้เราได้พาท่านผู้ชมนะคะไปเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนและก็บรรยากาศนะคะในการสอนภาษาจีนในห้องเรียนกับคุณครูภาษาจีนเจ้าของภาษาค่ะและคุณครูไทยอีกท่านหนึ่งนะคะที่สอนภาษาจีนและเป็นคนแม่ลาน้อยโดยกำเนิดค่ะค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งก้าวนะคะของการพัฒนาการศึกษาของเทศบาลตำบลแม่ละน้อยภายใต้การบริหารงานของท่านสุรพลสันติโชตินันท์นายกเทศมนตรีตำบลแม่ลาน้อยค่ะค่ะและวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วสำหรับรายการการศึกษาสู่ AEC คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ทางช่อง Tonwan CableTV ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันนี้ดิฉันสุพัชยากันทาหูขอนำรายการจากลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ